ในคำถามต่อไปค่ะอาจารย์ปวดหลังตอนตื่นนอนอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
จริงๆที่เจอบ่อย
อืม
บ่อยที่สุดเลยก็คือปวดกล้ามเนื้อนี่แหละครับสาเหตุเป็นเพราะว่าตัวกล้ามเนื้ออักเสบหรือกล้ามเนื้อเกร็งเนี่ย ยิ่งเราอยู่ท่าเดิมนานๆมันยิ่งเกร็งมากขึ้น นะครับคนที่นั่งนานๆ พอลุกขึ้นรู้สึกโอ้โหเมื่อย
อืม
ตอนนอนเนี่ย คือช่วงที่ร่างกายเราไม่ค่อยขยับคืนหนึ่ง ห้าหกชั่วโมงเจ็ดแปดชั่วโมงมันนานมากอยู่แล้วนะครับหลายคนถามเรื่องว่ามันเป็นผลจากที่นอนไม่ดีหรือเปล่าเป็นผลจาก
ค่ะ
หมอนไม่ดีหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วส่วนมากก็ไม่ใช่คือส่วนมากเนี่ย มันเกิดจากว่าเป็นการใช้งานทั้งวันเรานั่งนานที่ออฟฟิศเราขับรถนานมันตึงมากอยู่แล้ว แล้วความตึงเนี้ยไม่ได้แก้ไข เราไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อ
อ๋อ
พอถึงบ้านปุ๊บเราเหนื่อยเราก็นอน แต่มันยังตึงอยู่ตั้งแต่ก่อนนอนแล้ว
ค่ะ
แล้วพอผ่านทั้งคืนมาถึงเช้า ตื่นเช้ามาโอ้ตึงหนักกว่าเดิมอีกก็เพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นความตึงของเก่าที่มันยังไม่ได้แก้แล้วยิ่งอยู่ท่าเดิมนานเรานอนทั้งคืนมันก็เลยตึงมากกว่าเดิมทีนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอได้บ่อยที่สุด
ก่อนที่เราจะนอน อ๋อค่ะคุณหมอขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์วันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระความรู้แล้วก็ น่าสนใจความรู้มากมายจากอาจารย์เลยนะคะถ้าหากท่านผู้ชมนะคะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมนะคะอยากจะ มาทำนัดกับอาจารย์นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเลยค่ะ ค่ะอย่าลืมพบกับสาระความรู้ดีๆจากสุขุมวิทเฮลท์ทอล์กได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ